ครับ ด้านหลังก็จะเป็นป่าเขาเรียกว่า อ่า ห้วยแม่เฮียซึ่งจะมีสมุนไพรเยอะแยะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับยังคงเหลืออยู่เขาว่าห่างวันนะครับ
อ๋อ
เป็นอ่าเหมือนสัตว์หิมพานต์นะครับรูปร่างหน้าตานะครับเป็นคน
อันนี้ก็หูปปั้นดังเดิม
ครับดั้งเดิมครับของเก่าทั้งนั้นเลย
ดังเดิม อันนี้เอ่ออยู่ทางทิศตะวันออกจะสังเกตว่าแต่ทิศตะวันตกอ่ะ
ทิศตะวันตก ทิศใต้ครับทิศตะวันตก ทิศทิศตะวันตกเฉียงใต้
อ๋อตะวันตกเฉียงใต้
ครับผมเพราะว่าแม่น้ำยาวจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะนี่คือทางขึ้น
อ๋อการสัญจรของคนแต่ก่อนที่มาไหว้พระมาวัดในอย่างนี้ก็จะมาตามลำน้ำเนาะ
นะครับ มาทางน้ำครับมาทางเรือ
ครับมาทางเรือ
มาทางเรือทางน้ำนะครับ บริเวณนี้ผมก็ได้มาบูรณะใหม่นะฮะได้ทำ ทางขึ้น จะเห็นว่านี่อบตเข้ามาทำนะฮะจะใช้หินโบราณกับอิฐโบราณฮะอิฐโบราณสั่งมาจากเชียงใหม่ อาจารย์จะเห็นนะครับว่าเอ๊ะมันยังมีโครงสภาพเป็นป่ารก นะฮะป่ารกทับอยู่เขาพยายามคงตรงนี้คือของคนบกเก่าเขาว่าเหล่าภูทร
อ๋อ
ภูทรและอีกฝั่งโน้นจะเรียกว่าเหล่าภูยักษ์
ครับ
นะฮะภูทรกับภูยักษ์ อ่าคือชื่อของคน เชียงตุง ที่พอฮู้ว่าเจ้าเชียงตุงมาสร้างวิหารศรัทธาในหลวงพ่อมหาพระเจ้า เป็นคนอยู่เชียงใหม่นะครับก็เลยอพยพครอบครัวมาช่วยสร้าง
อ๋อ ภูทรกับปูยักษ์
ครับมามีครอบครัวอพยพครอบครัวมาสร้างนะครับบริเวณนี้เป็นการจะสร้างบ้านให้หลวงพ่อก็อาจจะเอาภูทรอยู่ฝั่งนี้ภูยกอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ
อ๋อครับ
ก็เลยเป็นที่มาของเราภูทรภูยักษ์เพราะนั้นมันก็เลยไปสอดคล้องว่าบางตำนานบอกว่าทำไมสำเนียง ของไหลหินหรือว่าลงแม่น้ำยาวเนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าหมู่บ้านเนี่ย
อ่า ที่
เชียง
สำเนียงการพูดเนี่ย
คล้ายกับเชียงใหม่กับลำพูน
จะออกไปทางเชียงใหม่ลำพูน
ครับผม
นะครับเพราะว่า
เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากอ่าบรรพบุรุษตรงนี้
บรรพบุรุษที่
ครับ
ติดตาม
และแถมอย่างหนึ่งก็
พระมหาปเจ้ามา
ก็พระมหาพระเจ้านี่เดิมบอกว่าไปจำพรรษาเคยจำพรรษาอยู่กับที่ปาซางลำพูน
อ๋อ
เวลามาอยู่ตรงนี้นะฮะอาจจะมี
ก็ผู้ที่ญาติโยมศรัทธา
ติดญาติโยมศรัทธาตัวมา
ก็ตุยมานะครับก็มาก็มามีครอบครัวอยู่นี่ครับก็เลยก็
ครับผม ครับผม
ก็คงจะมาจำนวนนักเลยทีเดียวนะครับถึงจะเป็นสำเนียงภาษาคล้ายๆกัน
มันจะมีอยู่ประมาณ ห้าหกหมู่บ้าน
ครับ
ที่อู้เหมือนกันเลยนะฮะก็จะมีบ้านข้าวซ้อนนะครับคือลงนี่แหละครับคือลงกับบนไหล่หินนี่แหละ
ครับ อ๋อลงตำบลไหล่หินนี่นะ
นะฮะทุกหมู่บ้านที่ผมเคยกล่าวมานะจะมีอู้สำเนียงเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้คือรากฐานทางวัฒนธรรมการพูดนะครับที่ มีประวัติความเป็นมา จากการก่อสร้างโบราณสถานแห่งนี้ จากการความเลื่อมใสของ คนเฮาเนี่ยที่ติดตามมา กับแหล่งธรรมหรือว่าผู้ทรงธรรม นะครับก็เลยมาเผยแพร่เป็นชุมชนที่ ผสมผสานกับชุมชนดั้งเดิม
อยากจะ อยากจะนำ จะเห็นนะครับว่าตรงนี้ก็เป็นประตูขึ้นอีกประตูหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็น ประตูหลักๆที่เป็นทางขึ้นวัดในสมัยโบราณนะครับ และด้านรอบนี้นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่หินก็ได้มาพัฒนาบูรณะเป็นทางเดินนะครับโดยใช้อิฐบะเกานะครับ ซึ่งจะรอบออกซึ่งจะไปทะลุยังเหล่าปูยักษ์ ที่ผมเล่าฟังนะครับเหล่าปูยักษ์ บริเวณนี้ด้านหลังนะครับคือเรียกว่าห้วยไม้เฮียซึ่งจะเห็นว่ายังมีป่ารกอยู่นะครับเขาพยายามปรับพื้นที่บางส่วน นะครับ เพื่อเพื่อใช้ในการสาธารณประโยชน์หรือจัดงานประเพณีของวัดนะครับ แต่ก็ยังคงไว้นะฮะซึ่งเป็นความเป็นรกชัฏของความเป็นป่าบะเกาอยู่นะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากว่าเรื่องราวหมู่นี้นะครับ นับจากนี้ไปเนี่ยยุทธศาสตร์เปิดบ้านชมเมืองของตำบลไหล่หินจะถูกเปิดเผยออกมานะครับ แต่วันนี้เนี่ยมีหลาย ๆ อย่างถูกเก็บงำโดยเฉพาะ ปริศนานะฮะที่ท่านหลวงพ่อมหาพระเจ้าเป็นทำไว้ ต้นสักเออต้นมะขามยักษ์ นะครับ ปากอุโมงค์ซึ่งจะมีอยู่สี่ทิศ เป็นรัศมีเดียวกับพระธาตุเจดีย์ นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีอยู่สองต้นที่ได้ได้ตายไปได้ถูกตายไปนะฮะแต่ว่าคงไว้หลายต้นอยู่นะครับ เช่น ต้นใหญ่ ๆ นะครับ จะมีต้นหนึ่งนะครับ ด้านนี้ ด้านหลังนี้จะมีต้นหนึ่งนะครับ แต่ได้ถูกตัดไปแล้ว แต่ด้านฝั่งนู้นจะมีอีกต้นหนึ่ง ซึ่งวัดจากข้างบนรัศมีแล้วจะมีเจดีย์อยู่ตรงกลางเลยนะครับ องค์เจดีย์ที่ที่เราเห็นพระธาตุเจดีย์อยู่ตรงกลาง จะมีต้นมะขามสี่จุดสี่มุมเมืองนะครับ อันนี้ก็เป็นปริศนา ซึ่งคนรุ่นหลังก็คงต้องค้นคว้าต่อไปว่ามันคืออะไรอย่างนะครับ ครับผมนี่คือพิพิธภัณฑ์โบราณล้านนานะครับ ซึ่งขึ้นอ่าเป็นพิพิธภัณฑ์ในความดูแลของศูนย์มนุษยสิรินธรนะครับ ในสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดานะครับ ข้างในจะ บรรจุเรื่องราวแล้วก็ของโบราณล้ำค่า หลายอย่างนะครับ อยากให้ท่านชมนะครับ อันนี้ก็คือที่ไว้ขี้ขยะ ขี้ขยะก็คือใต้นะฮะจุดใต้ก็คือจุดขี้ขยะนะครับ ของโบราณจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ใส่ไว้นะครับขี้ขยะหรือใต้ ท่านจะเข้ามาชมนะครับ ไอ้ที่รั้วไว้ล้อมไว้นี่นะข้างในจะเป็นพระ ที่มีคุณค่านะครับ ทางโบราณนะฮะล้อมเป็นพระทองคำเงินพระแก้ว ซึ่งจะอยู่ในหีบในอย่างหลายๆอย่างหออุปคุตอย่างหลายๆอย่างนะครับ ท่านจะดูว่าเป็นโบราณนะครับเมื่อก่อนจะมี วิหารจำลองนะฮะ สังเกตดูว่าคนเมื่อก่อนเป็นศาล ไม้ไผ่ ละเอียดนะฮะเป็นวิหารจำลอง ซึ่งซึ่งซึ่ง มีความงดงามนะครับ มีความงดงาม ท่านจะเห็นว่าอะไรนี่ของอุปคุตนะครับ แต่ละอย่างนี้จะมีเรื่องราวเล่าขานนะครับ อันนี้คือพัดหรือวี นะครับ พัดหรือวีคือหรือตาลปัตรนั่นแหละภาษาบ้านเราตาลปัตร ซึ่ง เวลาเขาคลี่ออกมาแล้วเนี่ยฮะมันจะเป็น เป็นอีกนะฮะที่ที่พัดวีนะฮะที่พระเจ้าเป็นทำไว้ นะครับมันจะกลมอีกนะครับ แล้วก็พอเวลาพักไปเก็บไว้นะครับพัดหรือวีเดี๋ยวเขาจะไปดูเห็นที่ว่าเป็นเป็นคลี่ไว้เรียบร้อยด้านหน้านะครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่านี่คือพัดตลปัดเยอะแยะนะครับของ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 พระเจ้าเป็นวิจิตรบรรจง แต่งเสริมนะครับ มีอยู่เมื่อกี้แห่งครับในประเทศไทยที่สะสมไว้นะครับ แต่ว่าในหลวงมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
นี่หมวกของเชียงตุงนะ
โมจิกศิลปะเชียงตุงคือตะกอนเจ้านะครับเนาะหรือเป็นผู้ประเภทผู้นำท่าน พญาอย่างนะฮะจะได้ใส่กันนะฮะลักษณะนี้ นะครับนะครับว่าเป็นพานแบบของร้านจะสังเกตว่านี่คืออย่างครับพอลงไปนี่อาจจะเหมือนกองเข้าไม่ใช่นะครับ อันนี้คือปินโตปินโตโบราณนะครับ นี่คือปินโต เวลาเอาไปโชว์ที่นิทรรศการนี่จะได้รับความสนใจมากนะครับข้างล่างอาจจะใส่เข้าซึ่งใส่หมดใส่แกงได้นะฮะอาหารแห้งได้ เพราะว่าจะลงรัก เพื่อบ่ให้น้ำซึมนะครับนี่คือปินโต ภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับน่าจะได้รับการสานสื่อสารนะครับซึ่งผมคิดว่าอีกประเมินมานานนะฮะชุมชนอาจจะต้องหันมา เอาตัวนี้ไปสืบทอดนะครับมีการสอนคนเก่าหรือว่าเอาเยาวชนรุ่นหลังนะครับ นี่ก็คือของวัตถุโบราณต่างๆนะครับที่ ตกทอดมาถึงยุค รุ่นลูกรุ่นหลาน อันนี้ก็จะเป็นของจีนนะฮะ จากราชวงศ์ชิง นะครับซึ่งแต่ก่อนมีการค้าขายอย่างที่ผมว่านะครับมาทางเรือ มาทางเรือแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกัน นะครับหม้อไห อย่างต่างๆนะครับ
หายเล่านะ
นี่คือกล่องนะฮะที่มีแต่มามาเมินแล้วนะครับที่ ค้นพบอยู่ที่วัดไหล่หินหลวงเรานะครับ รวมทั้งไอ้เครื่องภาชนะที่เรียกว่าหัวปรุงนะครับเนี่ย เป็นภาชนะที่เก็บนะครับ เก็บข้าวเก็บของเนี่ยนะครับ จะเป็นการจักสานเขารู้เหมือนกองเข้าเลยจริงใจนะครับ แต่ก่อนคนบะเก่าเป็นเก็บเข้าเก็บของต่างๆนะครับ
ไว้เอกสาร
เอาไว้ของที่มีค่าเอกสารต่างๆอันนี้ก็คือหีบธรรม นะครับ